เรามีความเห็นของนักวิชาการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะซึ่งนักวิชาการนั้นบอกว่าการประท้วงนั้นจะไม่รุนแรงบานปลายนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแนะให้มีการจับตาเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะ ซึ่งหากมีการเปลี่ยนตัวผู้นำอาจจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับโลก muslim ให้ตึงเครียดได้ค่ะ
ปรากฏการณ์ทางการเมืองและการบริหารในเขตเมือง ภาควิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดสัมมนาวิชาการหัวข้อ Innocence of Muslims อนาคตความสัมพันธ์ตะวันตกกับโลก muslim และแนวทางการปรับตัวของไทย เพื่อวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่ชาว muslim ทั่วโลกแสดงการประท้วงภาพยนตร์ดังกล่าว และเกิดกระแสต่อต้านสหรัฐอเมริกาอย่างรุนแรง รองศาสตราจารย์จรัญ มลุลีม ผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางและโลก muslim มองว่าท่าทีของสหรัฐที่ยังคงเพิกเฉยในการดำเนินการกับผู้ผลิตภาพยนตร์ที่เป็นปัญหา ทั้งที่มีกฎหมายห้ามดูหมิ่นศาสนาทำให้กระทบต่อความรู้สึกของ muslim ทั่วโลก แต่เชื่อว่าสถานการณ์จะไม่ยกระดับความรุนแรงไปมากกว่านี้ และไม่น่าจะเกิดผลกระทบต่อไทยมากนัก
ในขณะที่คนโกรธเคืองทั่วโลกเนี่ย ภาพโรงภาพยนตร์เยอรมันพยายามจะนำเรื่องนี้ไปฉายให้ได้ นะฮะจนกระทั่งรัฐบาลต้องห้าม ในขณะเดียวกันขณะเกิดเรื่องนี้หนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสก็เอาการ์ตูนล้อมาอีกนะฮะแล้วรัฐบาลก็รีบห้าม ฉะนั้นมันจะมีฝ่ายที่ยั่วยุฝ่ายที่จะตอบโต้มันมีหลายกลุ่มมาก แต่ว่าถึงที่สุดศึกษาจากตั้งแต่สมัยซัลมาน รุชดีถึงปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าในที่สุดมันก็ต้อง เงียบลงนะครับแต่อาจจะมีคลื่นใต้น้ำได้อีก แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็น lesson learn นะเป็นบทเรียน สำหรับ คนอเมริกันนะฮะเรื่องของเสรีภาพว่าตราบใดที่ยังใช้มาตรการเหล่านี้การตอบโต้ก็จะลำบาก
นายสราวุธอารี รองผู้อำนวยการศูนย์ muslim ศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากผู้ไม่หวังดีที่มีเจตนายั่วยุให้เกิดความขัดแย้ง และเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐไม่ได้อยู่เบื้องหลัง เพราะนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ มีนโยบายที่เป็นมิตรกับโลก muslim แต่หากการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงสิ้นปีนี้ นายบารักพ่ายแพ้ต่อนายรอมนีย์จากพรรครีพับลิ กัน
Making sure that we prevented us from going into a Great Depression.
อาจทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง
And I think everybody here.
หลังการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการพลิกขั้วกันเนี่ยนะฮะสถานการณ์โลกอาจจะกลับมาตึงเครียดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใน ทุกวันนี้เนี่ยมันก็อาจจะถูกจุดขึ้นมาแล้วเชื่อมโยงร้อยรัดกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเรื่องประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ สิ่งที่เราควรที่จะมาคำนึงถึงก็คือว่าโลก muslim ขณะนี้จะหาวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะในสถานการณ์ที่เรารู้ว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกยั่วยุ นะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องฉายภาพให้เห็นให้ประชาคมเห็นประชาคมโลกเห็นว่าจริงๆแล้ว muslim เป็นฝ่ายที่รักสันตินะฮะ muslim เป็นฝ่ายที่ไม่ต้องการความรุนแรง
นายสราวุธเห็นด้วยกับแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐบาลตุรกี
ซึ่งเป็นประเด็นที่ตอนนี้กำลังอยู่ใน
ที่เตรียมเสนอให้ยกระดับกฎหมายห้ามดูหมิ่นศาสนาให้เป็นกฎหมายระดับโลก
innocence of Muslim นะครับที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันยอมรับว่าความขัดแย้งที่เกิดจากการดูหมิ่นศาสนาอิสลามปรากฏขึ้นบ่อยครั้ง นับตั้งแต่การก่อเหตุที่เครื่องบินพุ่งชนตึกเวิลด์เทรดของสหรัฐเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2011 หรือเหตุการณ์ 911 เช่นเดียวกับการถูกละเมิดด้านสิทธิมนุษยชนของ muslim ทั่วโลกหลังการประกาศสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลกจากรัฐบาลสหรัฐ สมควรหอมสันเทียถ่ายภาพ Wutthipun Premasawat TNN24 รายงาน
ค่ะมาดู